สวัสดีครับ ผมกิต MZGK สี่ศูนย์สี่ นะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม อาร์ โอ วี วันนี้นะครับผมจะมาเล่นโหมดเอิมผมจะมาเล่นโหมดคลาสสิกทั่วไปให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ก็คือ ผมจะเล่นตัวที่ผมไม่ถนัดนะครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย อ่าเริ่มได้ครูแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวละครที่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็คือผมเล่นไฮยาติไม่เป็นนะ carry ซึ่งถ้าเกิดตอนนี้ carry สองก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราไม่เน้นเรื่องนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยแคร์เกมเท่าไหร่ โอเคนะครับ ผมจะไม่กดยืนยัน ผมจะขอดูเซตตีโจมตีอย่างผมนะครับ ก็คือเซตนี้ก็คือ ที่เขาจัดให้เลยนะเพราะว่าผมจะแบบไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนั้นมาก ผมค่อนข้างที่จะขี้เกียจผมจะกดยืนยันเลยนะเพราะผมจะ carry เดี๋ยวผมเป็นแทงเอง ผมผมให้มันทีมมันครบไปก่อนนั่นเลยเพราะว่าสไตล์ผมจะชอบเล่นอย่างนี้อยู่นะ นะครับ โอเคครับวันนี้เหลืออีกสิบวินะครับทุกคนรอก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง อุ้ย ฝั่งเขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย แม่ต้องต้องระวังตัวกันเลยทีเดียว วิธีการพิสูจน์ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับนี่ เห็นตรงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปช่วยดูอันนี้ครับ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆตัวเนี้ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะกด combo มั่วถ้าใครกด combo แล้วก็ทุกคนเห็นว่าผมเนี่ยกด combo มั่วเนี่ยก็ไม่ต้องเม้นด่าเลยนะครับเพราะว่าเออช่วยแนะนำก็ได้เราไม่ต้องจ่ายทางที่เรามาด่าเนี่ยผมแนะนำว่าเรามาช่วยกันดีกว่าแชร์เทคนิคให้แต่ละคนที่มาดูคลิปนี้ด้วย นะครับ
จงต้อนรับการกลับมาของ
อ่าผมเลือกเกมมาแล้ว เดี๋ยวค่อนข้างจะสลับเล่นนิดนึงผมต้องรอให้แวนผมเดินก่อน โอเคถ้าผมจะไม่ผิดผลมาตรงนี้เลยแล้วกัน ครับตอนนี้ผมขึ้นไปนะครับแล้วก็รอศัตรู
ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
มา นะครับผม ผมจะพูดว่าเรื่องเพราะว่าผมเพิ่งทำคลิป YouTube ครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องพูดเยอะประมาณไหนครับ อ่าผมเจอแวนนะครับจังหวะนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นเลยครับโจมตี อุ้ยผมโดนลุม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 ตอนนี้ผมโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุม อุ้ยเหมือนเหมือนแวนของเราจะ เอ เอฟ เค ครับเหมือนแวนของเราจะ เอ เอฟ เค แต่ผมก็เหลือเชื่อนะว่าเขาเล่น เล่นแวนออฟมาด้วย ไม่รู้ว่าเขามาถูกเลนหรือเปล่านะมาหลอดหรือแวนนี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ ว่าใครต้องมาเลนไหนบ้าง
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
อุ๊ย กลับบอกก่อนผมกลับบอกก่อน <laughs> ไม่ไหว ดูบอกว่าแวนใจ เอ เอฟ เค แต่ทำไมแวนไปฝั่งนั้นผมไม่รู้ว่าผมมาถูกหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่ค่อยพูดยังไงผมพูดไม่ค่อยถูกอะ นั่นแหละผมพูดไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สักวัน
โอเคนี่คือเลนออฟสินะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
อ๋อผมมาผิดเลนไม่มีใครไปออก แล้วที่แมทที่ตอนนั้นคืออะไรครับทุกคน อาบัตมาช่วยผมแล้วคุณมาช่วยผมแล้วเติมพลังกันเท่ากับหนี เขาหนีหมดเลยทุกคน อ่าอ่ามาลอด นะครับผมผมผมเริ่มเอาจริงเอาจัง ผมจะเล่นไม่เป็นก็ตาม นั่นแหละ เล่นไม่เป็นก็ตามแต่ผมกดตามที่ผมมี skill อยู่ โอ้ โอ้ทุกคนช่วยผมด้วย โอ้ ทีนี้ผมรอดมาแล้วนะครับแต่ ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีเพราะมันจะล้วงผม
ก่อให้เกิดข้อผิด
ต้องช่วยผมด้วยนะ มันดักผม มันไปมันไปฆ่าไฮยีน่าแล้ว เล็งเป้าหมายนี้นั่นแหละบัตบัตมาช่วยแล้วบัตมาช่วยแล้วผมต้องช่วยบัตบัตเป็นคนมีพระคุณ กับผมมากผมจะไม่ต้อง ผมรักเขาไม่สำเร็จครับทุกคนและความรักของผมผมรักเขาไม่สำเร็จ แล้วผมจะพยายามจะคิดว่ารีบดันป้อม เพราะว่าคติแรกของผมเนี่ย จะผมจะชอบคิดไว้เสมอว่า ถ้าเรามีถ้า เรามีโอกาสดันป้อมให้เรารีบดันป้อมไปเลยดีกว่าเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีโอกาสเรารีบดันเลยดีกว่า ผมพูดอาจจะเหมือนคนเล่นเป็นนะแต่ว่าผมก็เล่นเป็นนั่นแหละแต่ว่าผมผมชื่อคลิปก็บอกอยู่ว่าเล่นตัวละครที่เล่นไม่เป็นก็คือผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นนะทุกคน โอเคมาแล้ว ฝั่งเขามาแล้วฝั่งเขามาแล้ว เป็นแวนนี่นะครับแวนนี่แวนนี่ อุ้ย ว่าผมต้องถอยเข้าป้อมตัวเองของตัวเองก่อนดีกว่า ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าอันติมันเป็นยังไงอ่ะ ผมว่าน่าจะ โอเคแล้วเข้าใจกัน
ดูแลป้อมด้วย ได้เลย
ผมว่าเขาอยู่ในนี้
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ว่าเขาอยู่ในนี้ จริงด้วยตามที่ผมคิดไว้เลยเขาอยู่ในนี้ โอเค ผม อาร์ ไอ พี แล้วทุกคน ผมดูกันว่าอุ้ยดูทุกคนเลือดไปเหลือน้อยมากแล้วเขาก็หายไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละ
ป้อมเลนมังกร
ครับพยายามดันป้อมแบบผมว่าดีที่สุดแล้ว ดูตอนนี้มาเราดันป้อมผมแล้วตอนที่ผมอยู่เลนบนคนเดียว ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ฝั่งสีอะไรดูจากสีป้อมได้เลยนะครับว่าเราอยู่ฝั่งสีอะไร ดูง่ายๆนะครับ ผมจะเล่นให้ดูสักเกมสองเกมแล้วกันนะครับดูสักเกมสองเกม
Tower has been destroyed.
โอเคครับเราโอ้โหเขาพังป้อมเราไปแล้วทุกคน
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
โอเคเราต้องเราต้องเราต้องตีเราต้องใช้ความเร็วในการโจมตี อะไรครับเราทำสำเร็จแล้ว เราได้เราตีเขี้ยวที่ตายหมดแล้ว โอ้โห บอสบอสบอย โอ้ไม่นะทุกคนบัตเตอร์ไฟพวกเราโดนลุม
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เดินลุมคืออะไรทุกคน โดนลุมโดนลุมโดนลุม ผมแค่พูดเฉยๆผมแค่ลิ้นพันกันผมแค่ลิ้นม้วนอ่ะ
Enemy has been defeated.
เออ สวยแล้วใช้ใช้ skill พลาด
Defeated.
รอบคอบ
ของเราถูกโจมตี
อาจจะไม่ค่อยรู้จังหวะการเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมก็เล่นไม่ค่อยได้นะตัวเนี้ยเล่นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำไป
Has destroyed a tower.
โอ้ทุกคน อุ๊บเป็นรอบที่สอง นะครับผมอุ๊ฟฟี่ อือ ตอนนี้เราก็รอแต่ความ เออ ดูเรนนี้สถานการณ์เหมือนจะพังป้อมไปได้สองป้อมถือว่า สถานการณ์เลนนั้นดีอยู่นะครับแต่ตามไปที่เลนของผม
ความโกลาหล
ที่เราอยากดูเลนเราเยอะเรารีบไปช่วยเลนล่างก่อน ผมพอรู้วิธีเติมเลนอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเขานี้ผมก็วิ่งเหมือนกันโอ้โหก็ไม่ไหว นี่นะครับ ไปช่วยเขาแล้วรู้แล้วคนถอยดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทุกคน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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคน yes ผมได้คิวแรกแล้วทุกคน ผมได้คิวแรกแล้ว ได้คิวแรกแล้วทุกคนผมได้คิวแรกแล้ว
ไม่อาจ
ได้คิวแรก ผมจะได้คิวมันยากเย็นมากเลย <laughs> โอเคเราเลิกดึงดราม่าดีกว่าแล้วเรามาเล่นต่อเนาะเราอย่าไปโฟกัสอะไรเยอะ โอเค
ความรีบร้อน
แต่ตอนนี้ผมก็ได้เจอบัตเตอร์ฟลาย
ก่อให้เกิด
ผมเจอผีเสื้อกับมาลอดแม็กเชอร์ซึง
โปรยปลายสายฝน
นั่นแหละ สวย ตอนนี้ทีมเรากำลังไปได้ดี
Down.
เออขอถอนคำพูดแล้วกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ย skill ตัวนี้เล่นยากมากเลยทุกคนเล่นยากมาก
An ally has been
โอ้ทุกคนเหลือแค่นี้แล้ว
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
และแบรนด์ฝั่งเราก็ได้กลายเป็นบอทซะแล้ว ตามที่ตอนที่เราเห็นนั่นแหละ อุ้ย ผมหนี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  โอเคผมหนีไม่รอดทุกคน ผมตายรอบที่สามทุกคน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โอ้ชนะได้อีกเหรอเนี่ย โอ้ยทีมยับเยินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย แต่เฮ้ยแต่ว่ามีโอกาสเพราะตรงนี้มันหายไปแล้วสองป้อมถ้ามีคนมาเจาะแล้วก็จะชนะ เออ genius จริงๆเลยเรา
Onslaught.
เดี๋ยว
เผ่าข้าคืออาบิส
เดี๋ยวผมว่าผมจะ เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดช่วงที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมดีกว่านะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้ผมได้มาทำการผมตอนนี้ผมได้ทำภารกิจดันป้อมเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนเหมือนตอนนี้ผมกำลังไปได้สวยด้วยตอนนี้
ความภักดีจาก
ผมกำลังไปได้สวย
มีราคามหาศาล
ผมว่าคนนี้น่าจะกลับมาแล้วในเกมนะครับผมว่าพอดูจากสภาพเขาเล่นเหมือนคนแล้วตอนนี้
Ally has been defeated.
ผมยืนหยัดในการดันป้อม แล้วผมก็หนี แล้วผมก็ไม่รอด แล้วคนบอกว่าผมจะ time-lapse เลยดีกว่า
ขอโทษขอโทษด้วย
Your team has destroyed a tower.
ยี่สิบนาที ตอนนี้ผมเกิดแล้วทุกคนผมจะตัดตอนที่ ผมตายนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกมันนานเกินไปผมกลัวคลิปนี้จะยาว เพราะคลิปนี้ก็ยาวอยู่แล้วแหละผมเชื่อเลย ตอนนี้ผมโจมตีผมโจมตีแล้วผมวิ่งหนี แล้วผมรอดทุกคน มหัศจรรย์ใจมากเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมผมผม ผม โอเคชุบไม่แตก
ได้เลย
อุ้ยตอนนี้นะครับเดินล่างเราโดนโจมตีแล้วผมก็ต้องตีเขากลับ เอาทุกคนกดพลาดทุกคนทุกคนกดพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปช่วยเลนกลางก่อนไป วันทุกคนจะหวังว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนจะกดแล้วกันแล้วนะเพราะว่าคุณดูคลิปมาเพลินมากแล้ว เพราะว่าคุณทุกคนที่กดไลค์พวกผมได้แล้วล่ะ
มีราคามหาศาล
ผมขอคลิปนี้แค่ไลค์เดียวก็พอเพื่อเป็นกำลังใจผมก็แล้วกัน เพื่อเป็นกำลังใจ โอเคทุกคนโอเคกดยัก กดยักกดแล้วใช่ไหมโอเคดี
You have defeated
yes ตอนนี้ครับผมได้ร้านนาตายานะครับนาตายาตอนนี้บอกว่าร้านเหรอ บอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่อุ้ยเป็นอะไรที่อุ้ยเลยครับมันเป็นอะไรที่อุ้ยตา ไม่รอดไม่แวนแรงมากเอาจริงทุกคน ขอผมจะเปิดดูของแต่ละคนว่าเขาเอาอะไรกันบ้าง สุดยอดเลยครับของแต่ละคนไม่ธรรมดาฝั่งเราทั้งฝั่งตรงข้ามด้วย เลยครับผม เราจะเจอเจอเรื่องที่เราบอกไว้ ตอนนี้ผมเกิดมาแล้ว อุ้ยเขาเสกดาร์กมาลีเราต้องไปช่วยเลนกลาง ตอนนี้โอกาสชนะผมว่า สามสี่สิบหกสิบตอนนี้ผมว่าที่ผมว่านะ ปล่อยเขาไปปล่อยตีเสร็จน้ำตีนั่นแหละ และอย่าบอกนะผมโดนลัดอ่ะ ไม่นะทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ใครดูทันบ้างครับขอถามหน่อยเมื่อกี้ผมโดนลัดหรือเปล่า เออแล้วผมตายแล้วอะทุกคน ผมจะไม่ตัดนะทุกคนผมจะดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงผมอยากให้รู้เหตุการณ์ตอนผมตายนะครับว่าจะเป็นยังไง ดาร์กแล้วทำการอุ้ย
ในของเราถูกโจมตี
คนดูสิ เลือดดังนั่นสิทุกคนเห็นไหม
Has been destroyed.
อึดถึกทน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตอนนี้เราแพ้แล้วครับตานี้ เรียบร้อยครับเราแพ้
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
โอ้โห เรามีอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเราตัดขอ ตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะโอเคครับตอนนี้ผมได้จับคู่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเรามาดูกันว่าทีมเราว่าตัวสอนแล้วผมเล่นไม่เป็นเนี่ยผมแบบบอกบอกแล้วครับเล่นสองตาให้ดู นี่ครับตัวต่อไปก็คืออยู่เลนกลางก็คือมากันก้าครับผมที่ผมเล่นไม่เป็น ตัวนี้เลยผมเล่นไม่เป็นเลย แต่มันไม่เชื่อว่าแบบผมเล่นไม่ได้เลยมันเชื่อแบบว่ายังไงอะแบบผมพอเล่นได้อะพอเล่นได้แบบผมพอรู้อยู่ว่าเทคนิคมันเป็นยังไงอะ แต่ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะผมเก่งแต่ล่าคิวเพื่อน นั่นแหละหลายคนเคยเป็นนี้ใช่ไหมเคยเป็นเดี๋ยวเจอกันตอนตอนอยู่ในเกมแล้วคนผมเข้าได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าผมจะไปเล่นของผมเองเลย ผมอาจจะดูกระตุกนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตเมื่อกี้เน็ตผมแดงก็โคตรผมดีใจมากเลย เพราะมันเป็นประจำตอนผมเล่น อาร์ วี ไม่รู้ทำไมไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างอ่ะเพราะว่าเวลาผมเล่นทีไรปุ๊บเน็ตมันมันเนี่ยแล้วคนมันจะกระตุกอย่างเงี้ย ผมว่าผมอยู่สักพักนึงให้นิ่งก่อนดีกว่า แล้วเจอกับคลิกซี่ อะไร ผมอาจจะเป็นอุปสรรคผู้ยากเลยก็คือเน็ตผมกาก มากๆ โอเคทุกคน ตอนนี้เราทำการเคลียร์คลิปเสร็จเรียบร้อย
ป้อมเลน
ทีนี้เราก็รอแค่คลิปประมาณแล้วก็ดันเวลไปเรื่อยๆ จะถึงเวลสี่ ใช่คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมผมกระตุกทุกคนผมกระตุกผมกระตุกตอนนี้ผมกระตุกมาก ผมจะหาจังหวะโจมตีเขานะครับ หาจังหวะโจมตีมากเลยอะโจมตียาก
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
ตอนนี้ผม
เลนของเราโจมตี
การเช็คคีย์ไปก่อน ทุกคน ตอนนี้คลิกเอ้ยเราเจอซานิสแทนเราไม่เจอคลิปแต่เราเจอซานิส ทุกคนเราโจมตีเลยแล้วกัน เอาที่ซีซีของเราไปก่อน เฮ้ยมีคนมาช่วยเราด้วย ตัวเราเกิดใหม่เขาเป็นฮีโร่ อุ้ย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 ทุกคนทุกคนทุกคนอ้า โอเคทุกคนขอกลับบอกก่อนแล้วกันผมจะทำการให้มา ให้ตัวละครมากระเจ้าผมออกกำลังกายนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเป็นสังฆังหรือเปล่าครับเพราะดูการของท่านสิ มันช่างเป็นที่แปลกเหลือเกิน
An ally has been defeated.
เขามีเจกีกล้ามากเลยผมบอกเลยนะเขามีเจกีกล้ามาก โอ้โห เขาวิ่งได้เกก้างอะ โคตรเกก้างเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใช่ คิดก่อนทำเสมอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่ผมนี่ไม่เคยคิดอะไรเลย
ได้เลย
โอเค ผมจะรอ ผมจะรอ ตอนนี้ผมจะรอ เฮ้ย แวนแวนแวนโอ้นั่นแหละ ผมอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะไม่รู้เป็นไรมือผมมันกระตุกอะแต่ตาเมื่อกี้มันกระตุกนะทุกคน นะครับโดนไป อี อี อีนั่นแหละติดซีซีไปซะ เอาผมจะฟังทำไมอ่ะ อุ้ยฮายาติว่ะ อืม นั่นแหละ แสงศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะ ศักดิ์สิทธิ์จนกระตุก นั่นแหละทุกคน นี่คือภารกิจของเรา โอ้ คลิกซี่ว่ะคลิกซี่คลิกซี่ อ้าอ้าอ้า โอ้ทุกคน
ได้เลย
เป็นใครบ้างผมชอบกดตรงเนี้ยเวลาขึ้นมาแล้วผมก็กด เนี่ยแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ย โอเควงไม่ทันทุกคน แล้วผมเป็นคนที่ชอบมากเลย
ป้อมเลนกลาง
ผมดูว่าเฟี้ยวดีอะ
โจมตี
ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าผมกระตุกไม่หยุดเลย ภารกิจเราก็เป็นการซิกกันนะฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ my god เขากำลังอมนะครับ อย่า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 คิดว่าอมอะไรนะ ก็คืออมผู้เล่นเนี่ย
An ally has been defeated.
อ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าผมจะบอกขอบอกรายละเอียดในคลิปนี้แล้วกันว่าผมจะอัดคลิปแนวไหนบ้าง อาจจะอัดอัดคลิปแนวแบบ เกมแบบ Roblox อาร์ โอ วี แบบ Free Fire แบบเนี้ยผมก็จะอัดแบบ ถ้าเกิดว่าแบบผมจะแบบอัดแบบ แบบไม่เห็นหน้าผมอะผมก็จะแบบไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะอัดที่เห็นหน้าเกมเพราะผมอัด เพราะว่าเรื่องนั้นผมไม่แทบจะไม่มีความรู้เลยทำมาเรื่องนั้นนะ ก็คือผมไม่มีความรู้เลยอะ ตอนนี้ครับผมได้อยู่ในคุกเขาอะไรเนี่ยผมจะต้องพูดกับได้ครับทุกคน ตามแบบเดิมนะครับ เราจะไม่ทำแลบก่อนเพราะว่า ผมรู้ว่าคุณผู้ชมอยากได้อ่ะคนดูนี่รอแล้วกันนะ เป็นอะไรที่แรงมากเลยทุกคนผมผมบอกเลยนะเกิดว่าใครเอาซันนี่มาพยายามเล่นซันให้มันตัวแรกให้ได้ อย่าให้อย่าไปให้ซันนี่อยากเก็บ stack เยอะเพราะว่ามันจะยิ่งแรงในท้ายเกม คิดว่าคิดว่าถุงมือธานอสอะและซันนี่คือธานอสถุงมือ เออไอ้นั่นอะเออไปนะเออไอ้นี่มันนี้ไม่สุดท้ายก็คือเออ นั่นแหละ stack ยี่สิบของมันอะ นี่คือคือเท่ากับเป็นคนตายเรียกหมดเลยอ่ะผมผมบอกเลยผมเคยเล่นซานี่นะแต่มันแรงมากผมบอกเลย ต้องไปสายคิวด้วยเอาจริงต้องแบบต้องบู๊ต้องมีความใจกล้าเขาจะเล่นซานี่ แสงศักดิ์สิทธิ์พร้อมดันป้อม ใครได้ก็ช่วยพวกเราดันป้อม
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้ no โอ้ no คิกซี่ จะโคลนคิกซี่มันแรงมากเลยขอไทม์แลบเลยแล้วกันโอเคทุกคนวันนี้ก็พอเมื่อกี้ผมลืมอ่านนะเมื่อกี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมได้ตามซิแล้วผมได้ตามมันไม่ทันนะทุกคน และนั่นแหละที่ผมจะบอกทุกคน โอ้ผมตามผมผมได้อ่า ทุกคนเหตุการณ์ซ้ำซากเหมือนเดิมเจอกันตอนเกิดโอเคทุกคนเราเกิดแล้ว เราจะไปล่าคนที่มีชื่อว่าคิกซี่กัน เสี่ยงด้วยชีวิตของเราแต่เราจะไม่เสี่ยงอยู่ดี
Tower has been destroyed.
โอ้ทุกคนผมว่าผมต้องเฝ้าแล้วว่ะ เพราะจะกำหม่อมผมก็สู้ไม่ไหว คลิกซี่ซันนี่ผมก็เอาไม่อยู่ ผมทำอะไรไม่ได้ทุกคนโอ้โหอยู่ด้วยกันอีกแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนตอนนี้ วิ่งอยู่ด้วยกันเพราะโหยิงซวยเข้าไปใหญ่เลย ผมทำได้แค่คำเดียว ถอย ต้องไม่ถอยสิต้องพยายามจนที่สุด ตอนนั้นจะแรงแค่ไหนก็ตามจะเป็นตัวยัดกระหม่อม ผมดีรอบมาได้ ผมดีรอบมาได้ทุกคนปากกาวิ่งแบบคนมีสังคัง ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอเค
Ally has been defeated.
เราก็มา อยู่เลือดแล้วเราก็ไปสู้เขาต่อสู้อย่างมี เอ้ยอย่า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 ดีกว่า อย่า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 อุ้ยขีบ แต่การดันเป้าสำคัญกว่าขอโทษที
โจมตี ได้
อู้ละนีละนาดมากเลย นี่ซ้ายจะออกกับซ้ายนี่เหรอเนี่ย อู้นี่นายแยกร่างได้ที่มันวิชาคาถานารุโตะโอเคหายไปละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค ผมว่าอยู่ที่สถานการณ์อันตรายแล้วล่ะ ผมว่าผมต้องเล่นระยะห่างแล้ว ต้องเล่นระยะห่าง
Ally
ปิ้วปิ้วนั่นแหละ ผมปาสตัน นั่นแหละ อี นั่นแหละ คิวแรกเกินแล้วทุกคนคิวแรกผมได้แล้ว โอ้ยผมได้ตอนเก้านาทีที่เก้าสุดยอดมากเลยผมไม่ธรรมดาวันแล้วผม professional ได้คิวตอน เออนาทีที่เก้าแต่ผมไม่แปลกเพราะว่าผมออกเวทผมจะเสียเปรียบกับพวกกายภาพ ใช่คติดีๆจากหลายๆคนก่อนทำเสมอแต่พวกเราไม่เคยทำเลยเพราะพวกเราขี้เกียจคิด ใช่ ผมแหละอุ้ยซิปโป้ซิปโป้ ซิปโป้ ผมไล่ตามซิปโป้กัน ทุกคนผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วมันอันตรายเกินไป ผมจะแอบในปุ่มแล้วนี่คือหน้าสีหน้าของคิกซี่ที่ตรงนั้นแล้วก็หายไป เริ่มต่อสู้ต่อ ทุกคนตานี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แล้วนี่คือสวรรค์ของหลายหลายคน ในการตอบโต้ อุ้ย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 ทุกคนทุกคนเลยไป เหมือนเดิมทุกคนรอเกิดตอนนี้ฝั่งเราได้ชนะไปแล้วนะครับทุกคนดูสิมันหายไปแล้วมีทุกคนผมเกิดมาแล้วซึ่ง ผมได้ทำการตายไปแล้วห้ารอบ อย่างน้อยก็ช่วยคนไปเยอะอยู่ แล้วก็ยังเป็นต่อทีมและการติดพิษมันและเพื่อนก็ล้านเราไปตึกๆล้านตึงๆแล้วก็จับจับอา อะไรนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อายาเตะ บอกแล้วอย่างน้อยก็มีประโยชน์แล้วไม่ได้ไรประโยชน์เสมอไป ผมว่ายังไงมันมันถึงแล้วยังไงผมก็ไม่ไหว ใช่ ผมสู้ไม่ไหวสำหรับข้า ว่าแต่เขาจะฆ่าใครอะทุกคน <laughs> คนละฆ่า ฮิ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 อาฮ่าฮิ เก็บ stack ตึงๆเก็บ stack ตึงๆเด็กเก็บ stack ครับทุกคน เฮ้ยผมรู้แล้วว่ากันกล้าดูเลือดได้ผมเพิ่งรู้เลยแล้วเนี่ยผมไม่รู้มาก่อน ผมเจอซิปทุกคน ซิปเป็นตัวที่ปวดมากผมบอกเลย นั่นแหละผมให้พิกาของเราพิกา ปูมเออปูมอะไรติดติดไปแล้วติดไปติดติดซีซี ติดสโลเดี๋ยวเขาติดสโล เขามาติดอะไรกับผม โอ้ให้ชูดูชักช่องชื่อเฮินชีชาให้ชูดูชักช่องชื่อดีชาเฮินชีชาง ดูดีไอดีว่าเฮินชีชา ไอชูดูชักช่องชื่อเฮินชีชาให้ชูดูชักช่องชื่อดีชาดีโฮชา อูดีไอดีว่าเฮินชีกว่า ผมจะร้องเพลงนี้ ไปเรื่อยๆให้ชื่อดึงชักชองชื่อเฮินชีชาให้ชื่อดึงชักชองชื่อดีชาฟอผู้ชา ดูดีไอนี่ว่าเฮินชีกว่า อี แต่แต่ผมว่าผมว่าผมโอเคนะเพราะผมฆ่าสองคิว มันภาคภูมิใจมากทุกคน ใครเป็นผมผมไม่รู้ไม่รู้ผมภาคภูมิใจมากเติมเลือดผมจะเฝ้าเลนกลางตลอดไป ผมรักเลนกลาง โอเคไหม ตอนนี้ ดูเลือด ฮิวให้ชูดึงจังจองชื่อฮึดชีชา ให้ชูดึงจังจองชื่อดิจะเฮพูชาดูดีไอดีว่าฮือชีชา เอาสวยเลยทุกคนมานาหมดมานาหมดผมกลับบ้านแล้วผมไม่อยู่แล้วทุกคนผมมานาหมดผมมานาหมด ผมสู้ต่อไม่ได้ผมมานาหมดโอเคมานาผมเพิ่มมาแล้วแล้วผมก็ไม่ควรสู้อยู่ดี ผมขอกลับบอกกันแป๊บนึงผมผมเดินกลับนี่แหละ ผมชอบท่าเดินวันนี้ผมก็เลยเดินกลับท่ามาหน้าท่ามันเหมือนคนปิดสังคังนี้ทุกคน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทุกคนว่าเหมือนไหม ผมว่าเหมือนนะทุกคนอย่าเถียงผม โอเคผมมาเติมมานาดูมานาผมสิมันเด้งรัวๆเลย ตอนนี้เนี่ยผมกดยอมแพ้ไปครั้งที่สองแล้วนะทุกคนยังไงผมก็สู้ไม่ไหว โอเคมันเป็นช็อตที่ผมติดตามนะแล้ว คนนี้คุณคนที่ คุณผู้ชมเห็นกันเมื่อกี้ก็คือเป็นไอดอลของผมนะครับ ทุกคนดูสิวดาเขาปล่อยมาแล้ว ผมว่าผมจะไม่ปิดนะ ผมว่าดูจากสภาพผมว่ายังไงเขาก็ปิดป้อมได้ เนี่ยทุกคนผมแพ้แล้วทุกคนปิดจากการยอมแพ้นะครับเพราะว่า ผมสู้ยังไงผมก็สู้ไม่ไหวผมบอกแล้วตรงผมยังไงผมก็สู้ไม่ได้ นั่นแหละยังไงผมก็สู้ไม่ได้ และขอปิดคลิปไปด้วยฉากนี้สวัสดีครับอย่าลืมอุ้ยผมลืมทุกคนไม่เตือนผมเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับ เออแป๊บนึงนะกดปุ่มมันไม่ติดนะพี่